โอละนอ เออแล้วไม่ไม่เอ้ยแก้มไอไม่ไม่ ไม่ไม่เอ้ยแก้มไอไม่ไม่ไผอยากเป็นเมียใหญ่ให้สร้างแต่ความดี ทางว่ากี่กับไผรอพูดเพาะมอหูบอยรู้ถูกังผัวสิฟังแต่ความดีบ่หาลีหาสอน ไปนอน ข้าง โอ้ยละนอ นวลนวล เออ อาบักหลาเมียพาเหตุจังเลยกันน้ำห้อยแม่ละเฮา ละแม่นลานอนายผู้ลำลำนี้ละมีอะไรอย่างเบาลำลำละมีอะไรอย่างลำก็มีอะไรทางจังพวกเจ้าพี่น้องเห็นแล้วจังมาหาลังเทือนั้นหาหมอลำหมู่มาหันพวกหมู่คนก็ฟังกันเรื่องนี้ท่านเขาเบาฟังนั่นละฟังกันไปจนถึงเศร้าจากว่านักหรือเบาพวกเจ้าเขาหูอยู่เช่นเด้อพอนิท่านป่าบุหรือว่านกกระจอกหน่อยหรือนิท่านเท่าเปียกกระดำแหล่เป่าแขนจากว่านักแม่นละว่าเน่นจากว่าแม่นหรือผิดบ่มีเลยทางขีดซ้ำสิดีจนแจงอีกเรื่องสองฟังแต่หมอลำเกี่ยวแนวเดียวเคยไปฝาดเด้อแม่กันอย่างบักใหญ่ลำขึ้นมีแต่เกี่ยวกันลำน้ำตะบันพ่อโอขึ้นแล้วก็คันกันใหญ่ในหลักมีแนวเดียวคือหมากซ้ำสิขึ้นกินได้ว่ากันไปจนถึงมีถึงคนละถึงมีถึงคนถึงกันนหลังเตาอันโมนีหมูเฮา หมู่เฮาบ่รู้จักเลิกซึ้งถึงเรื่องบาปบุญคือลำมาเตพุนดอกในเรื่องหำพวกหมู่คนก็ฟังดีดอกซึ่งสมสมจางหาลังปางจางหมอลำสิงสู่มาดูฟังเบิ่งนี่ละเบาไปถึงแต่เรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องนี้เขาลำนำไป พองอวดรู้พองอวดได้ดอกผู้ใหญ่ศักดิ์ศรีอวดกูดีมึงละบอดีมังมีตีเยยตีเยยนี่ว่าเคยเห็นแล้วหมอลำชั้นหนึ่งอีกพวกหนึ่งเบาถึงแต่เรื่องโจทย์เรื่องเจ๊แปะปิ่นปันทำบวกมูนี่ได้พี่เลิกพินลำเกือบสิซ้ำอรหันเอาละแม่สะอ่อนเขาทำกันดอกปันทำถึงพื้นลำเบิดขึ้นมีแต่ทำกับสอพอดีศาสดาจะแม่นเขาเรียนมา เรียนมาแต่ใส่ละบ่รู้แนวนี้ก็เงือใจอีกพวกหนึ่งก็ได้แก่หมู่ประชันก่อนพวกสหัทธาก็เคยฟังละสุตอนมาแล้วนี่แม่แนวก่อนอ่างอัศจรรย์หัวปันเอาละอีแม่เอาละอีพอมีแต่แข่งก่อนกันนี่จะแม่นละมักได้แม่นมักได้ใจข่อยอังสะอ่อนฟังแนวได้พวกผู้เจ้ายาหอนยาหอนมีแต่บอนดีเบิดเตมันดีคนโลดต่างกันวานสมความนิยมเฮาขึ้นแนวได้ก็มีค่าบาทปอมีราคาเหตุให้สีกวางขวางยามมันแม่นรวยถึงยามงัวควายขึ้นควายขึ้นเขาลงก็เป็นตรงเขาตัวโคตรลงคงก็ยังยองว่างามอันแนวนี้สาวสาบ่ห้ามดอกพ่อแม่แนวใดอันแนวนี้หนูสาบ่ห้ามดอกพ่อแม่แนวใดแล้วแต่ความพอใจพอศรัทธาต้องการลานบ่มีขาดของสนองน้ำถูกแง่เด้อยาแม่ฟังฉลำมือนี่สิลำเรื่องบาปบุญมือนี่ลามือนี่ละมือนี่กินข้าวปุ้นกินข้าวปุ้นอีพ่อใหญ่เต็มผู้สนุกดีญาลุงนี่ละบุญของคนเจือเอาประกันตนบุญนั้นเด้อบุญกุศลคือเฮาสั่งผู้ทำบุญอบันบอนฟังคาคาแม่นสะกอนบ่แม่ลานเบาพื้นผู้ยืนเบาขาดคำทั้งพองเลือดนี่ละทั้งพองยำจะเฝ้านำทางกืนลักของกันทำบุญมีอยู่สามหลักคักผู้แน่นอนจำไว้คือหนึ่งทานาไม่สองนั้นศีลลาไม่สามนั้นภาวนาไม่ให้เจ้าจำชื่อไว้ไปจนกระดูกหล่นไว้นอแม่นี่หักเอากุศลให้เจ้าจำชื่อไว้ประกันเทนเรื่องคนสามเรื่องนี้แม่นต้นเงาใหญ่ของมนุษย์เกิดเป็นคนสูงสุดสวหาซ้ำน้ำสาเสียเวลาคนถิ่มความดีบ่ได้ก่อไว้นอแม่พ่อตายไปแล้วก็พออบายนั่นแน่นอนบาปนั้นละบาปนั้นเป็นเครื่องหอนเครื่องหอนเสมอตอนไฟแดงไผ่ละผู้แพงของท่านก็ว่ามีกำยิงนี่ความจริงคือทำแท้ ทำแท้ที่ฉันเปียสีปันสังขารคนคือกันมันบ่ตั้งเที่ยงมันละวันนี้ให้เจือเอาเจือเอาวันนี้เจือเอา โอ้รู้สึกว่าห่อนเนาะอากาศหนาวหนาว เหงื่อไหลไข่ย่อยเทิงแม่เทิงลูก เอาละอันนี้แม่นลองแม่นล่ำแบบสมัยเก่าเออสมัยอ่าคุณแม่ของเฮาอุตสาห์เนี่ยเป็นลูกศิษย์ลูกหาสืบห้อยตาว่าห้อยปูไว้ อนุรักษ์ไว้ย่านมันสูญพันธุ์ไปอันนี้แม่นล่ำใส่แค้นเต่าเดียว ล่ำก่อนล้วนๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาละบัดนี้กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายมือนี้บุญไหลใสเงาอุตสาห์ได้มาพ่อพ่อพ่อแม่พ่อพี่พ่อน้องการร้องการล่ำมือนี้ค่ะตกปกพองมองใดหวังว่าพ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮาคงเสียอภัยบางเล็กบางน้อยหมอลำมีกสิทธิ์คนละคู่ กี้กับปูคนละของถือของคนละแง่จักสีสีใส่ผู้ใดดอกผมมีผู้ใส่สีใส่บักน้อยๆนี่ล่ะ กี้กับปูคนละของถือของคนละแง่แห่บอกคือสะดุงกระบุงนั่นต่างกระเซอสีตีนยำลู่พาดนักปาดยำลู่หลงหงคำยำถูกบวงควยบักเถ่าตื่นไถสิไปซ่าอย่างใดสำคนยางสองขาตั้งแต่ควยไทยหน้าสี่ขาก็ยังลมผัวเมียโคมกันแล้วแทงลงก็ยังเปื่อนเมียบ่จับใส่ไห้บ่มีหูหอมสีแทงบาดว่าแทงเมียแล้วเอวเมียบ่หอนใส่จุ้ยมันไหลลงใส่แป้นน้อยง้อแงนก็ว่าตาย อ่ะอันนี้เว้าพ่อเป็นสังเกตจักหน่อยเป็นเม็ดเป็นหน่วยหน่อยๆอ่ะเดินดงหามองลงสะกอนบาทนี่บักหลาเฮา อ่ะฟังล่ำล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาใส่ตะแค้นสะกอนแค้นเต่าเดียว หมอนี่ก็เป่าแค้นดีคักขนาด เป่าแค้นก็ดีสอนคนก็ดีสอนนักเรียนก็ดี ฟ้อนก็ดี แม่นลานอนายขันพ่อเข้าแล้วเดินก่อนย้อนกายพ่อเข้าแล้วเดินก่อนย้อนกายสิอยู่กะยางยายขาเก่ายางเดินเสินเสินยายยังกายเอแอนมือกะแบนลอกฟ้อนเลี้ยวย้อนยางไปเขาป่าไม่ไปชมไหลเครือเขาเขาป่าไม่ไปชมไหลเครือเขาสองคนเฮามาไปอ้อยยางเดินเพิ่นยายมาพี่ชายป้าไปนำนองสองคนเป็นผู้ไปชมดูป่าไม่อยู่ในดาวลำไผ่เรียบลำไม่อยู่ในป่าลันยาเรียบลำไม่อยู่ในป่าลันยามาพี่มาคนสวยมายางกุยแขนเลียงมาเฮียงข้างมาเฮียงข้างสาวพนางบาดดีเฮียงผู้ไทยเตียงเลียงมาเฮียงน้องยางเดินขึ้นโคกเยินเตอกะเตือนเดินดง ขึ้นโคกเยินเตอกะเตือนเดินดงเดี๋ยวเห็นพ้องไผ่หกป่าดงคงขันและเห็นผันจังว่านอทิวใหม่ในไผ่เขียวกองฟังเสียลมผะตองเสียงเจ้าเงาดังเสียงตึงตังลมทางสาขา ว่าโยพัดแจงกวยละถ้วยกันนั่นเน่าตันคุณพี่ลมตีคู่ลนเสียงมันดักผู้จากคนผู้ลมหย่อนลนกองนั้นไม่ต้องอยู่กลางป่าห่างหานั้นไม่ต้องอยู่กลางป่าห่างหานั้นชะปาจำปีคุณพี่มองดูนั่นก็เรียกประดูมาหน้าดูหน้ามอง นั่นละเขาเรียกกลางคลองอยู่ช่องเขาไพวันมีลำยาว <laughs> นอลำสั้น ลำสั้นผู้สูงสั้นเอียตำลำมันสูงผ่านฟ้าได้เงียนหน้าลำดูเดี๋ยวเบิ่งเนี่ยก็โอ้ยนอแล้วสู้แม่ป้าหน้าหกมีหลายโกกมีหลายต่อผู้ต่อกันสับซ้อนมีลำหน่อยผู้ซ้อนน้ำลำใหญ่มีลำหน่อยผู้ซ้อนน้ำลำใหญ่นี่แหละผู้ซ้ำไม่ตัดตอนปรุงซ้อนซ้อนสับซ้อนผู้ซ้อนละแต่ละสับฟางซ้อนสับซ้อนผู้ซ้อนละแต่ละสับฟางมีเกียร์กันบางพี่ชานีหอยย่อนหัวไหลตัวพร้อมสสาวาสิงลิงบะโขกดักดานปิ่นเจ้าดันไพเสียงกว่าขากจังวานอป้าไม่แม่ยังพี่เลี้ยวดูแม่นเสียหมูกวางฟ้าได้ผ่านมาทางหน้าอีกอย่างหนึ่งมาพี่มาหยุดยังฟังดูได้เลี้ยวเบิ่งบ่ทันหนึ่งหากเป็นฟันอีเก่งขวางหน้าผ่านมาหน่อยบ่ซาหน่อยบ่ซา หน่อยบ่ บ่ซามีหมูปลาเสือสิงหัวกระทิงเหมยมีบางชะนีฟุ้งสางผู้กลางดงกวางมีกวางแหดป่ากลางดงกวางมีกวางแหดป่ามีเฮียงอาภามางเม็ดกระเตะเต็นไตคอนหอกและจอนเต็นไตเครือเขาหอกและจอนละเต็นไตเครือเขาสองคนเฮามาไปอ้อยยางเดินเพิ่นยายไกไปนาไปชมดูสัตว์ป่าไกลไปนาไปชมดูสัตว์ป่าสักกุณาเราลองเสียงกองกลมหูเสียงกูกูกูกี่บรรเลงหัวใจบางเบงยามเพลงเพลงมองเต่าเขาทองมาร้องใจเสียงจอยเสียงเห็นจอยเห็นจอยชะนีอ่อยหากูอีนางนี่ภาคสู้มันเสียงจอยอ่อยหาอ่อยหามันเสียงจอยอ่อยหาสีนานวล ส่วนไว้ซาก่อน ทอนี่นา
สิละคันกินสมุนไพรม่วนนี่ขึ้นนะบ่ทันถึงรอบก็ออกมาก่อนแล้วสินเขินขึ้นเขินขึ้นกลมบ่ได้แล้วนี่